ตอนนี้นะคะมาดูลีลาการเป็นแม่ค้า
ของใครของใคร
โอ้โหดาราเขาก็มีแบบว่าขายของอะไรกันเจ๊หญิงของเราก็ไปเปิดขายบูธเบิร์ดเดี๋ยวก็คงมีภาพมาออกมีนัก
อืม ไปขายสลัด
นักข่าวของเราไปสัมภาษณ์ด้วยแต่คราวนี้เป็นคิวของคุณอ้ำพัชราภาเอาของมือสองของเธอมาขาย
ครับ อืม
ตอนแรกก็บอกอุ้ยของมือสองใครเขาอยากจะใส่อยากจะซื้อปรากฏผิดคาด
อืม ทำไมอ่ะ
คนรุมโอ้โหเรียกได้ว่ายิ่งกว่าแจกฟรี
ของคุณอ้ำไง
ใช่เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ ร่อนหมายเชิญใน อินสตาแกรม ว่าวันนี้อ้ำพัชราภาจะปรับลุคเป็นแม่ค้ามายืนขายของมือสองทั้งเสื้อผ้าและรองเท้าแบรนด์หรูราคาแตะแสนจิ๊บจิ๊บที่เคยใช้ในราคาหลักพันค่ะ
โอ้โห
at Fab Market งานนี้ห้าง M Quartier แทบแตกเพราะนอกจากอ้ำแล้วยังมีดารา hard sell อีกเพียบตองภัครมัยเก๋ชลดามินพิชยาเว้นแหวนปวริสารวมทั้งเจ๊หญิงไรวินของเราก็ไปด้วยนะคะ
แต่ว่าร้านอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าร้านของคุณอ้ำนะครับมีกฎหนึ่งข้อคือทุกคนที่จะซื้อจะได้รับบัตรคิวนะครับคิวละยี่สิบคนนะครับเพื่อแบ่งเวลาการซื้อเนี่ยหนึ่งคิวห้านาทีเท่านั้นจะได้ไม่ต้องมาแย่งกันจนชุลมุนครับโดยแหล่งข่าวเนี่ยก็ยืนยันมาว่ามีสาวคนรักช้อปปิ้งเนี่ยมายืนรอบัตรคิวตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดครับก็หวังที่จะคว้าทั้งกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นกุชชี่หลุยส์นะครับหลุยส์วิตตองนะครับรวมถึงพราด้าด้วยที่เราเห็นแวบๆว่าอยู่ในตู้รองเท้าที่อ้ำเนี่ยถ่ายรูปประกาศขายของไปครับ
นั่นคือของเธอ
โอ้โหเยอะมากนะ
สาบานไม่ใช่ร้านขายรองเท้านะคะหลังทีมข่าว
ตายแล้ว
True Inside ถือไมค์ปักหลักรอตั้งแต่บ่ายโมงล่าสุดค่ะอ้ำก็ปรากฏตัวช่วงพระอาทิตย์ตกดินท่ามกลางแฟนคลับและลูกค้าที่มารอตั้งแต่เช้าและทันทีที่เปิดขายเชื่อไหมฮะไม่ถึงสิบนาทีเธอก็ยกธงขาวยอมแพ้กับฝูงชนล้นห้างที่อยากจะต่อรองราคาอีกนะจากแสนเหลือพันยังจะต่อนะฮะ <laughs> ก็งานนี้อย่าว่าแต่ช่องว่างที่จะจ่อไมค์เลยนะคะเวลาอากาศให้เธอหายใจยังไม่มีค่ะ
นะครับ คุณอ้ำอยากเดินไปซื้อขนมอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เลยรบกวนหน่อยพี่พี่พี่ช่างภาพหรือแฟนคลับจ๋าขออนุญาตนิดนึงครับเพราะที่แคบมากๆเลย
รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอดำนวนการบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
รอตั้งแต่เที่ยงเที่ยงแล้วค่ะเกือบเกือบเที่ยงเพื่อนส่งมาให้ดูค่ะก็เลยลองมาดูก็ก็เจอคนเยอะเลยตอนแรกเหมือนยังไม่มีอะค่ะแล้วก็พอมายืนรอรอกันสักพักหนึ่งก็มีกฎว่าให้มารอรับบัตรคิวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ตั้งเป็นแถวเป็นแถวให้รับบัตรคิวกันเห็นเขาว่าห้านาทีอะค่ะรอบนึงให้เข้าไปยี่สิบคนอะไรอย่างเงี้ยห้านาทีเขาบอกกันมาว่าประมาณหนึ่งคู่อะค่ะแล้วก็เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งชิ้นข้อมเดียวมากนึกว่ามารับของฟรี มาลองดูไม่เคยต่อคิวอะไรอย่างนี้มาก่อน ก็จริงๆก็ต้องมีติดมือไปบ้างต่อคิวนานขนาดนี้
ลด ขาดทุนจากแสนเหลือหลักพันนะคุณ
โอ้โห
มันมันยิ่งยิ่งกว่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะเจ๊หญิงเราก็ไม่น้อยหน้าเขาบอกอุ้ยสลัดขายหมดเลยอย่างนี้
ครับ อ๋อเห็นว่ามีรสชาติใหม่ด้วยทูน่า
น้ำสลัดใหม่พริกไทยดำ
อ๋อเหรอ
ขอเงินค่าโฆษณาด้วย
<laughs> แอดคุณหญิงสลัดนะครับผม
เออ